กลับมาในช่วงที่สองของรายการทันสถานการณ์บ้านเมืองนะครับช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับข้อห่วงใยวันนี้นะครับที่ประชุมเจ็ดองค์กรภาคธุรกิจภาคเอกชนเขาได้มีการหารือพูดคุยกันเรื่องของอนาคตประเทศไทยทางออกเรื่องของการเลือกตั้งก็มีข้อห่วงใยฝากถึงรัฐบาลรวมถึงกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะครับนั่นก็คือทางด้านคุณเกรียงไกร เธียรนุกูลนะครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมหนึ่งในเจ็ดองค์กรภาคเอกชนมาร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ด้วยครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณสุพรสวัสดีครับท่านดรวุฒิพงศ์
สวัสดีครับ ครับ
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 ท่านเกรียงไกรครับ เอาเลยครับ
ครับ
สภาอุตสาหกรรมมีความกังวลบ้างไหมครับ เกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองในวันนี้ครับ
โอ้กังวลมากครับ
ครับ
เพราะว่าต้องเรียนนะครับพอดีเมื่อเช้าเนี่ยเราได้มีการประกาศ
ครับ
นะครับเลิกดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเนี่ยประจำเดือน
ครับ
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 นะครับซึ่งในการประกาศเนี่ยปรากฏว่า ตัวเลขเมื่อเช้าเนี่ยนะครับที่ได้รวบรวมในเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ระดับแค่
ครับ
แปดสิบแปดจุดสาม
แปดสิบแปด
อืม
จากเดิมเคยได้เท่าไหร่ครับ
คือจากเดือนที่แล้วนะครับได้ เก้าสิบจุดสาม
ครับ
นะฮะก็ลงมาสอง
ครับ
point นะฮะหรือสองจุดถามว่าแล้วทำไมถึงกังวลเพราะว่าแปดสิบแปดจุดสาม
อ่า ครับ
เนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวเลขระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า เดือนติดต่อ้กัน
โอ
ครับ
นะครับ
ครับ
นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้านะครับ
อืม
ครับ
นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ
แล้ว แล้วถ้าแนวโน้มเป็นอย่างนี้เนี่ยต่อไปเดือนนี้จะดีขึ้นไหมครับ ถ้าสถานการณ์อย่างเงี้ย
ผมว่า ไม่ดีแน่ครับเพราะว่าต้องเรียนนะครับว่าตัวเลขที่มันลดต่ำมาเนี่ย
ครับ
ลดต่ำมาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว
อืม
นะฮะลดมาทุกเดือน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 จนเดือนธันวาคม
อืม
ครับ
นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เหลือ แปดสิบแปดจุดสาม
ครับ
ครับ
ซึ่งต่ำที่สุดทีนี้ถามว่ายังไงคือต่ำกว่าร้อยนี่แย่แล้วครับ นะฮะ
อ๋อ
อืม
ต่ำกว่าร้อยนี่ถือว่า
ครับ คือคะแนนเต็มเท่าไหร่ครับ
ต้องมากกว่าร้อยครับ
ต้องมากกว่าร้อย
ครับยิ่งมากเกินร้อยไปเท่าไหร่เนี่ยก็ถือว่าดีเท่านั้น
ครับ
เพราะว่าบางคนฟังแล้ว
นะครับ
เอ๊ะ แปดสิบแปด ก็ดูดีนะ ใช่ไหม
ครับ
อ่า ก็ได้ตั้งเกือบเก้าสิบเนี่ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าร้อยนี่คือคะแนนกลาง
ไม่ใช่ครับต่ำต่ำกว่าร้อย ถือว่าก็ต้องปรับปรุงแล้วนะครับ
ๆครับ
อ่า
ครับต้องสูงกว่าร้อย
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยครับต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า เดือนติดต่อกัน
ครับ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ได้สะท้อนให้เห็นแล้วนะครับว่าขณะนี้สถานการณ์เนี่ยทางด้านเศรษฐกิจได้รับผลกระทบพอสมควรเลยนะฮะ
ครับ อืม
ครับ
แล้วก็ในเดือนมกราเนี่ยเนื่องจากเพิ่งเริ่มนะครับก็ยังไม่เห็นว่าเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าคาดการณ์ว่าถ้ามกราเนี่ยปลายเดือนนะครับและแถลงในเดือนกุมภาพันธ์ผมเชื่อว่าตัวเลขก็คงอาจจะมีต่ำเป็นอาจจะเป็นเดือนที่
ครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็ได้นะครับ
ครับ ตั้งแต่เราเกิดมาถึงวันนี้ครับ ท่านเกรียงไกรเนี่ยพี่เกรียงไกรเนี่ยเคยเห็นการชัตดาวน์กรุงเทพไหม
เออไม่เคยครับ
ครับ
ไม่ไม่เคยจะเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งที่รู้สึกว่าแปลกใจ
นี่เป็นครั้งแรกไหม ครับ
นะครับว่าศัพท์คำว่าชัตดาวน์เนี่ย
ครับ
แต่ทางด้านการเมืองที่ปิดเมืองปิดอะไรเนี่ยสำหรับประเทศไทยนี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่คนในวัยผมคงไม่มีใครเคยได้ยินนะครับ
ครับ
อื
ครับ
นะครับเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ม
อืม
ครับครับ
ครับ
ซึ่งฟังแล้วเป็นไงครับขออนุญาตเลยเพราะว่าผมนี่ไม่ได้อยู่ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยพี่อยู่ภาคอุตสาหกรรมฟังแล้วเอ๊ะเขาบอกโรงงานอุตสาหกรรมก็ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพสักเท่าไหร่แล้วทำไมภาคอุตสาหกรรมถึงกังวลจัง นะไม่ได้ปิดปทุมธานีสมุทรปราการเลยแต่ทำไมกระทบกระเทือนล่ะครับ
ครับ
ต้องเรียนนะครับว่าในภาคขณะนี้เนี่ยประเทศไทยไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะครับ
ครับ
ครับ
เราทำงานเนี่ยร่วมกับทั้งโลก
อืม
นะครับนานาชาติกันหมดแล้วแล้วก็การลงทุนในประเทศไทย
นานาชาติ
ครับ
นะครับก็เป็นการเงินลงทุนระหว่างคนต่างชาติก็มาลงทุน
ครับ
นะครับในประเทศไทยร่วมกับคนไทยด้วยคนไทยก็ลงทุนร่วมกับต่างชาติด้วย
อื
นะครับ
อ๋อ
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับภาค การค้าเนี่ยเดี๋ยวนี้ทั้งโลกเนี่ย
ครับ
มันเชื่อมต่อกันหมด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเวลานี้เนี่ยถึงแม้ใน สามสี่ วันที่มีการชัตดาวน์
ครับ
นะครับอาจจะ ทางกลุ่มภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเราได้มีการเตรียมตัวก่อนล่วงหน้า
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ยินว่าจะชัตดาวน์ตั้งแต่วันที่สอง
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าตอนหลังก็เลื่อนมาเป็นวันที่สิบสาม
ครับ
ซึ่งภาคอุตสาหกรรมคงไม่ปล่อยให้ไปตามยถากรรมทุกคนต้องเตรียมตัว
ครับ
ครับ
นะครับในการจะทำไงอย่างที่ผมเคยเรียนนะครับในภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมีโรงงานเนี่ยอยู่เขตปริมณฑลหรือต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
นะครับในทางด้านการผลิต
ครับ
แต่ว่าออฟฟิศที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะ
อ๋อ
อ่าใช่
ครับ ขณะนี้ก็วางแผนกันว่าต้องย้ายไปอยู่ที่โรงงานก่อน
ครับ ครับ
อ๋อ
นะฮะจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
เพราะนั้นออฟฟิศทำงานทั้งหลายลำบากหมดคือไม่ได้
ครับ
ใช่ครับ
ชัตดาวน์จริงอะคือต้องย้ายหนีต
ใช่ครั้บ
องย้ายหนีแล้วคนทำงานเขาไม่ลำบากเลยครับเคยเข้ามาทำงานในเมืองต้อง
ครับ ลำบาก
ไปทำงานสมมุติไปอยู่กำแพงแสนไปอยู่ลาดหลุมแก้วไปอยู่ที่ไหนต่อไหน
ผมว่าตอนนี้เนี่ยความลำบากของคนงานเนี่ยก็มีหมดนะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยออฟฟิศอยู่กรุงเทพที่พักก็อยู่กรุงเทพ
ครับ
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 นะครับลูกๆก็เรียนหนังสืออยู่กรุงเทพ
ใช่
ในช่วงคราวเนี่ยที่ต้องย้ายไปก็คงลูกก็อาจจะต้องเรียนหนังสือก่อนอยู่
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
กรุงเทพนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องย้ายไปต่างจังหวัดหรือว่าไปอยู่ในเขตปริมณฑล
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็คงเป็นความยุ่งยากและความไม่สะดวกด้วยประการทั้งปวงแต่เรียนนะครับ นั่นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
ครับ
อืม
นี้เรามาดูครับอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
นะฮะซึ่งขณะนี้กำลังรวบรวมตัวเลขอยู่ก็คืออุตสาหกรรมขนาดเล็กและขนาดกลาง
ครับ
ครับ
นะหรือเรียกว่า เอส เอ็ม อี
ครับ
ครับ
เพราะว่าโรงงานพวกนี้นะครับเป็นโรงงานระดับห้องแถว
อ่า
อ่า
นะครับเป็นโรงงานขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับอาจจะสามห้องแถวสองห้องแถวหรือว่าอาจจะเป็น
ใช่ฮะ
mini factory
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ในกรุงเทพเป็นส่วนใหญ่
อืม
อืม
เหล่านี้จะได้รับผลกระทบก็คือหนึ่ง ความไม่สะดวกนะครับของการทำงานเพราะว่าพนักงานอันดับแรกนะครับ
ครับ พนักงานมาไม่ได้
มาทำงานไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วเคยที่ทำอยู่สามกะ
ครับ
นะฮะหรือสองกะวันนี้ก็ทำไม่ได้
ครับ
นะครับก็ต้องลดคนงาน
ครับ
หรือว่าลดกะการผลิตแต่ว่าต้องจ้างคนงานเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคนงานออกหมดทำยังไง
อาใช่
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้กำลังปรับตัวกันอยู่ก็คือว่าพวกโรงงานขนาดเหล่านี้นะครับก็ไปหาโรงงานที่อยู่นอกเส้นทางที่เขา
ครับ
อืม
มีการปิดกัน
อืม ครับ
นะครับว่ามีโรงงานไหนที่พอจะช่วย
ครับ
มาผลิตให้ก่อนในช่วงนี้ได้หรือเปล่า
ครับ
ครับ
นะครับแล้วในขณะเดียวกันเราคิดดูนะครับเราก็ต้องจ่ายเงินเดือนเพื่อให้กับพนักงานที่ไม่ได้มาทำงานของเราแต่ในขณะ
ใช่
อาใช่
เดียวกันเราก็ต้องไปจ้างคนอื่นผลิต
ถูกต้อง
อืม
ถูกไหมครับซึ่งเหล่านี้มันก็เป็นความซ้ำซ้อนเป็นต้นทุน
ครับ ครับ
ที่เกิดขึ้นอย่างมากแต่จำเป็น
อืม
จำเป็นละฮะ
นะครับ แต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของ physical หรือกายภาพที่พวก
ครับ
ครับ
เราจะต้องปรับกันแต่ที่ตะกี้ท่านดรวุฒิพงศ์ถามผมว่า
ครับ
แล้วทำไมเราถึงเป็นห่วงและกังวลผมบอกว่าที่กังวลนี่คือความเชื่อมั่น
ของต่างชาติ
ครับ
ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ใช่ ครับ
นะครับลองคิดดูนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศนะครับอย่าง
อ๋อ
ครับ
นี้เนี่ย ท่านไปดูข้างนอกไม่ว่าจะเป็นภาคบริการ
ครับ
ค้าขายการลงทุน
ครับ
ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันหงอยหมดนะครับ
อาใช
ใช่ครับตอ่นนี้คนจะจัดงานแต่งงานก็ยังเลื่อนไปหมดเลยเพราะไม่รู้จะจัดได้ยังไง
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ครับ
จัดแล้วคนจะไปยังไงเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
เมื่อจัดงานแต่งงานไม่ได้เอาง่ายๆนะโรงแรมไม่ขัดขาดทุนเลย
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วจัดเลี้ยงต่างๆภาคบริการผับบาร์และอื่นๆอีกมากมาย
ครับ
ครับ
นะครับที่เป็นภาคบริการไปกันหมดเลย
ครับเดิน
อืม
นะครับ
ทางไม่สะดวก
อืม
นะครับแล้วก็ความมั่นใจในความปลอดภัยว่าเดินทางไปแล้วจะกลับยังไงจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ความมั่นใจ
ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้ความมั่นใจมันกระทบนอกจากภายในประเทศนะครับการบริโภคในประเทศลดต่อต่ำลง
ครับ ใช่
นะครับอาจจะมีตังค์
ครับ
แต่ไม่ใช้
แต่ว่าไม่ใช้
เก็บไว้ก่อน
ไม่ใช้แล้วถามคำถามที่ยอดฮิตก็ถามว่า
ครับ
อีกนานเท่าไหร่
อ
อืม
แล้วมันจะไปถึงขนาดไหนซึ่ง
า
ครับ
ขณะนี้ต้องเรียนนะครับที่เรากังวลเพราะว่า ช่วงเวลาเนี่ย
ครับ
เรามองว่ามันอาจจะนานเพราะว่าการประกาศของ
ครับ
ฝ่ายกปปสที่ได้ประกาศก็บอกว่าจะปิดหรือชัตดาวน์เนี่ยกรุงเทพจนกว่าจะได้รับชัยชนะ
ครับ อืม
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ทราบว่าเวลาเท่า
ครับ
นานเท่าไหร่และผมคิดว่าเป็นคำถามที่ทุกคนก็สอบถามแม้กระทั่งสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมเองก็เป็นห่วงถามว่า
ครับ ฮะ
สถานการณ์นี้จะต้องรับมือนานเท่าไหร่คาดว่าจะต้องเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เรามามองกันว่านี่คือภายภายในประเทศแต่ที่แย่ที่สุดคือต่างประเทศ
ครับ ยังไงครับ
อืม
ผมเรียนครับว่าขณะนี้นะครับตัวเลขที่ที่ผมได้
ครับ
เรียนไว้ว่าความเชื่อมั่นของภาคอุตสาหกรรมเหลือ
ความเชื่อมั่นทั้งหลาย ครับ
แปดสิบแปดจุดสาม เนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งระดับนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรตัวเลข แปดสิบแปดจุดสาม มันเกิดขึ้นจากยอดคำสั่งซื้อ
ครับ
อืม
นะครับ นะครับยอดการขายจริง
ครับ
อืม
นะครับยอดการผลิตจริง
ครับ
อ๋อ
นะครับรวมไปถึงว่าต้นทุนการผลิต
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็บรรทัดสุดท้ายก็คือเรื่องของกำไรขาดทุน
อ่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในห้าส่วนนี้นะครับมันกระทบไปหมด
ครับ
ครับ
ตัวเลขมันถึงตกมา
อื
อ๋
นะครับ
ม
อ
ทีนี้ต่างประเทศวันนี้นะครับต้องเรียนนะครับในภาคของ
ครับ
Export ประเทศเราเนี่ยประเทศเราเป็น Export led country
ครับ
หรือว่าประเทศที่พึ่งพาเกี่ยวกับการส่งออกมากนะครับ
ใช่
จี ดี พี ของเราเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
มาจากภาค Export นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราเนี่ยเป็นฐานการผลิตสินค้าหลายอย่างของระดับโลก
อืม
อาใช่
ครับ
นะครับจำได้ไหมครับตอนน้ำท่วมใหญ่ของประเทศเราเนี่ย
ครับ
ใช่
เราเพิ่งรู้นะครับว่าโอ้โหประเทศไทยเราได้รับเกียรติมากเพราะว่า
อ่ะ รถยนต์รถยนต์มีปัญหาหมด
ทุกยี่ห้อทุกยี่ห้อเดือดร้อนกันหมด
ใช่ครับ ทุกยี่ห้อนะครับแล้วก็
อืม ครับ
hard drive disk นะครับหรือว่าพวกชิ้นส่วน
ครับ
ไอ ที เนี่ยผลิตจากประเทศไทยเป็นหลัก
อ่าผลิต
อันดับหนึ่ง
ออกไม่ได้เลย
เป็นอันดับ
ตอนช่วงน้ำท่วมนี่ทำให้เสียหายมาก
ใช่
ครับ
ตอนแรกๆนะครับ ผมคิดว่าภาคอุตสาหกรรมคงคิดว่าปิดกรุงเทพขำๆ
ครับ
ใช่ไหม คงคิดว่าสักวันสองวันก็คงเลิก
ครับ
ใช่ไหม แต่นี่มันยืดเยื้อถึงขนาดนี้ มันจะส่งผลไปอีก แล้วภาคอุตสาหกรรมจะทนได้อีกกี่มากน้อยครับ
คือต้องเรียนครับว่าภาคอุตสาหกรรมคงต้องทนนะครับเพราะว่า
ครับ
ครับ
เราจริงๆเราก็มีประสบการณ์เนี่ยในช่วงเกือบสิบปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราก็อยู่ในช่วงที่มีปัญหาหลายอย่าง
ครับ ครับ
อืม
นะครับซึ่งภาคเอกชนก็พยายามปรับตัวหาวิธีการในการให้อยู่รอดได้และต้อง
ครับ
ครับ
ยอมรับครับภายใต้วิกฤตหลายๆครั้งที่ผ่านมา
ครับ
ภาคเอกชนก็ยังเติบโตอยู่ได้
อืม
อา
ซึ่งแต่ว่าครั้งนี้ต้องยอมรับว่าหนักหนา
ครับ
นะฮะสาหัสสากรรจ์เพราะว่าการชัตดาวน์เนี่ยเป็นเรื่องใหม่
หนัก
ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่มันเหมือนกับเราช่วยตัวเองไม่ค่อยได้มาก
จริง ๆ
ครับ
เท่าไหร่ในบางเรื่อง
อืม
นะครับอย่างกรณีเนี่ยก็อย่างเช่นการไปชัตดาวน์กรมศุลกากร
อ่า
เราก็มีความวิตกกังวลเพราะ
ใช่
ครับ
ว่าการ export หรือการส่งออกเนี่ย
ครับ
เกี่ยวข้อง
มันก็ต้อง
เอ๊ะมัน
โดยตรง
ผ่านกรมศุลกากร
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
อาใช่
ใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าส่งออกไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
โดยเฉพาะพวกสินค้าพืชผักผลไม้หรือว่าเป็นพวกอาหาร
อืม
ใช่
ครับ
นะฮะซึ่งเหล่านี้
ไปติดอยู่ ไปติดอยู่ที่ท่าเรือก็แย่แล้ว
อาจจะเน่าก็ได้ อาจจะเน่าเสียก็ได้
ใช่ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความกังวลที่ผมเรียนท่านดรวุฒิพงศ์กับคุณจตุพรว่า
ครับ
ครับ
ทำไมถึงกังวล
ครับ
นะฮะและเป็นห่วงครับ
อืม ครับ
โอ้แล้วอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเขายืดเยื้อไป เราไม่ต้องปฏิรูปแล้วมั้งครับ ต้องปฏิสังขรณ์แทน
ก็
ปฏิสังขรณ์นี่คือมันก็จะพังหมดทุกระบบเลย
ครับก็
จะอย่างนั้นกันไหมครับ
คืออย่างนี้ครับตอนนี้ที่กังวลนะฮะก็คือว่าหนึ่งสัปดาห์ถ้าปิดไป
ครับ ครับ
นะฮะมันก็มีการตีค่ามูลค่า
ครับ
ว่าความเสียหายเท่าไหร่จากหลายๆสำนัก
ครับ
แต่สองสัปดาห์ผ่านไปสามสัปดาห์ผ่านไปแต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นครับถ้าเกิดว่าปิดไปแล้วเกิดการปะทะกัน
ครับ อืม
เกิดการความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
อ๋อครับ
ซึ่งตรงตรงนี้เป็นความเสี่ยงซึ่งยังไม่สามารถคำนวณเป็นตัวเลขว่าเป็นยังไงได้
ประเมินได้
ครับ
แต่ว่าที่ผมเรียนครับว่าความเชื่อมั่นเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงครับว่า ถ้าเวลาต่างชาติเวลานี้นะครับเป็นช่วงที่ปลายปีแล้วก็มาต้นปีเนี่ย
ครับ
ทุกปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ต่างชาติจะต้องมีการทบทวนในการสั่งซื้อสินค้าล่วงหน้าในปีนี้
ใช่มัน มันพอดีปีพอดีเลยแหละอ่าครับ
ใช่ ซึ่งผมลองคิดดูนะครับอย่างที่นี้ผมยกตัวอย่างเรื่องน้ำท่วม
ครับ
นะฮะอันนั้นก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยประสบปัญหาชิ้นส่วนขาดหมด
ครับ
อ่าใช่
ของออกไม่ได้ ตอนนี้ต่างชาติและผู้ซื้อเนี่ยก็เริ่ม กระจายความเสี่ยงรู้ว่าประเทศไทยมีความเสี่ยงสูงทางด้านการเมือง
ครับ
ก็ไปสั่งซื้อที่อื่น
นะครับเป็นปัจจัยแต่เดิมเขาเคยสั่งจากโรงงานนี้ทั้งปีหนึ่งล้านชิ้น
ครับ ครับ
ครับ
ปีนี้เขาอาจจะบอกว่าไม่เอาดีกว่าสั่งสักเจ็ดแสน
ครับ
อืม
หรือเลขสามแสนเนี่ยไปสั่งประเทศข้างเคียง
เพื่อ
อืม
ที่มีศักยภาพเพื่อกระจายความเสี่ยงเหมือนกับว่าไม่ใส่
กระจายความเสี่ยง
ครับ
ไข่อยู่ในตะกร้าใบเดียวกัน
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไปสั่งที่มาเลเซียสั่งที่สิงคโปร์หรือสั่งที่อินโดนีเซียนะครับ
ครับ
อ๋อ
กรณีนี้ก็บางอุตสาหกรรมก็มีโอกาสจะลดไปทันทีเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
ง่ายๆนะครับ
นี่เสียหายไปทันทีแล้ว
ฮะ
จากไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
โอ้
แค่มีข่าวก็ไปแล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์
ความเชื่อมั่นหายไปแล้ว
อ่า
อันนี้คือความเชื่อมั่น
ครับแล้วจะกลับมาไงอ่ะความเชื่อมั่น
นะครับ คือสิ่งต้องเรียนนะครับถ้าความเชื่อมั่นขาดไป
ครับ
สิ่งที่จะเอากลับมาได้ก็คือความเชื่อมั่นอีก
ครับ
ความเชื่อมั่นว่าประเทศจะเดินยังไง
แต่ก็ต้องใช้เวลาใน
อืม
นะฮะ
การสร้างนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
ก็ ผมเรียนนะครับว่าความเชื่อมั่นกว่าจะสร้างได้มันต้องใช้เวลาแต่บางทีเนี่ยแป๊บเดียวนะฮะความเชื่อมั่นก็หายไป
ครับ
ทำลายได้เร็ว
ก็
ทำลายได้เร็วสร้างนานๆทำลายได้แป๊บเดียว
ออเดอร์ ฮะ ออเดอร์ก็หายเร็ว
ครับ
ครับ
นะครับในกรณีที่ว่าถ้าเกิดมาปั๊บเนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่าง
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย แต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยก็ตุ้มๆต่ำๆอยู่ว่า
ครับ
อืม
ออเดอร์ใหม่เนี่ยจะมาเนี่ย
โอ้
เหลือเท่าไหร่ นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไป
ครับ แล้วนักท่องเที่ยวก็หายด้วยอีกต่างหาก
ครับ
อยู่ในแต่เผอิญสมาคมท่องเที่ยวไปอยู่อีกอีกสภาหนึ่งใช่ไหมครับ
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวซึ่ง
ครับ
อันนี้ก็อยู่ในเจ็ดองค์กรเอกชนเหมือนกันครับ
ก็ถือว่าเป็นความเห็นและก็เป็นความรู้สึกของภาคเอกชนนะครับที่สะท้อนให้ฟังกับผลกระทบที่เกิดขึ้นในการชัตดาวน์กรุงเทพมหานครของกปปสเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาถามข้อเสนอแนะของเจ็ดองค์กรว่าเขาจะมีความเห็นอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
ครับ
รวมถึงทางออกของประเทศไทยหลังจากนี้ควรจะเป็นอย่างไรด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนครับ
ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งสสที่มีชื่อในทะเบียนบ้านที่ตนอาศัยอยู่ และไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งได้ สามารถยื่นคำขอลงทะเบียน ขอใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้ง ณ ที่เลือกตั้งกลางในเขตเลือกตั้งที่ตนมีสิทธิเลือกตั้ง โดยยื่นคำขอลงทะเบียนต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น ในวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด